หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ใครมีผ้าไตรประคองผ้าไตรมาเลยครับท่านใดไม่มีก็ประนมมือนะครับ ข้าพเจ้าขอบูชา
ข้าพเจ้าขอบูชา
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
และมหาปูชนียาจารย์
และมหาปูชนียาจารย์
ผู้ประสิทธิ์ประสาท
ผู้ประสิทธิ์ประสาท
วิชาธรรมกาย
วิชาธรรมกาย
ด้วยความเคารพเลื่อมใส
ด้วยความเคารพเลื่อมใส
ในพรรษาแห่งการบรรลุธรรมนี้
ในพรรษาแห่งการบรรลุธรรมนี้
ข้าพเจ้าได้ตั้งใจ
ข้าพเจ้าได้ตั้งใจ
ประพฤติปฏิบัติธรรม
ประพฤติปฏิบัติธรรม
และเพิ่มเติมคุณธรรมในตัว
และเพิ่มเติมคุณธรรมในตัว
ทั้งได้เตรียมผ้าไตรจีวร
ทั้งได้เตรียมผ้าไตรจีวร
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ในวันทอดกฐินสามัคคี
ในวันทอดกฐินสามัคคี
กฐินธรรมชัยเพื่อสร้างทุกสิ่ง
กฐินธรรมชัยเพื่อสร้างทุกสิ่ง
เพื่อสร้างมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่
เพื่อสร้างมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่
ด้วยบุญกุศลนี้
ด้วยบุญกุศลนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้มีความบริสุทธิ์
เป็นผู้มีความบริสุทธิ์
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
เอาชนะอุปสรรคทั้งมวล
เอาชนะอุปสรรคทั้งมวล
ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต
ในธุรกิจการงาน
ในธุรกิจการงาน
และสิ่งที่พึงปรารถนา
และสิ่งที่พึงปรารถนา
ให้มหาสมบัติใหญ่ไหลมาเทมา
ให้มหาสมบัติใหญ่ไหลมาเทมา
ได้เป็นอภิอัครมหาเศรษฐ
ได้เป็นอภิอัครมหาเศรษฐ
ี มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
ี มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
เอาไว้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น
เอาไว้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น
ให้ได้สมบัติอัศจรรย์
ให้ได้สมบัติอัศจรรย์
ทันใช้สร้างบารมีในปัจจุบันชาตินี
ทัน้ใช้สร้างบารมีในปัจจุบันชาตินี้
ให้มีกำลังใจเข้มแข็ง
ให้มีกำลังใจเข้มแข็ง
ในการทำหน้าที่ผู้นำบุญ
ในการทำหน้าที่ผู้นำบุญ
ยอดกัลยาณมิตร
ยอดกัลยาณมิตร
เมื่อชักชวนผู้มีบุญ
เมื่อชักชวนผู้มีบุญ
ให้มาสร้างบารม
ให้มาสร้างบารมี
ี ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์
ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์
มีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรง
มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส
มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
มีอายุขัยยืนยาว
มีอายุขัยยืนยาว
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
เป็นครอบครัวธรรมกาย
เป็นครอบครัวธรรมกาย
ให้บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ให้บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
ฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม
ฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม
ขอให้ได้บรรลุธรรม
ขอให้ได้บรรลุธรรม
ที่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี
ที่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
และคุณยายอาจารย์
และคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ท่านได้บรรลุ
ท่านได้บรรลุ
ให้ได้สร้างบารม
ให้ได้สร้างบารมี
ี ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ครั้นละโลกไป
ครั้นละโลกไป
ให้ได้ไปดุสิตบุร
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ี ในวงบุญพิเศษ
ในวงบุญพิเศษ
เขตของบรมโพธิสัตว์
เขตของบรมโพธิสัตว์
ขอความปรารถนาทั้งมวล
ขอความปรารถนาทั้งมวล
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงสำฤทธิผล
จงสัมฤทธิผล
โดยเร็วพลัน
โดยเร็วพลัน
ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ
ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรมเท
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ิน นิพพานะปัจจโยโหต
แล้วเราก็ปุระคองพระไกรขึ้นมานะครับ และจดนะครับ ใจของเรานึกถึงบุญ บารมีทั้งหมดที่เราได้สร้างมาตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกัป จนถึงปัจจุบันนี้ นึกถึงบุญแล้วก็เราจะรวมบุญทุกบุญของเรา ในสภาแห่งนี้ หรือลูกๆทั้งโลกเลยนะครับรวมเป็นดวงบุญดวงเดียวกัน เพื่อน้อมบูชาธรรม แด่หลวงพ่อธรรมชโยของเรา วันนี้ในวาระอันสำคัญ 80 ปีของหลวงพ่อพวกเราทุกคนจึงน้อม ทำบุญกฐินนะครับด้วยบุญนี้แหละครับ ก็ขอความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของพวกเราลูกๆทุกคน ขอหลวงพ่อนะครับได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุขัยที่ยืนยาว โรคภัยไข้เจ็บมาลายหายสูญไปให้หมด อุปสรรคภัยพานมารศาสนาคดีความต่างๆที่เบียดเบียนหลวงพ่ออยู่ก็ให้มาลายหายไปให้หมด โครงการใดที่หลวงพ่อดำริแล้วมาถึงเราก็ขอเรามีส่วนและทำให้สำเร็จทุกๆโครงการ เพื่อบุญนี้จะได้เป็นพลังบุญ น้อมให้หลวงพ่อของเรา กลับมานำพวกเราสร้างบารมีให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังการก่อนเทินสา
สา ธุ
ธุ
สาธุ
สา ธุ
สาธุ
สาธ
ุ
เราก็รักษาใจของเราไปเพื่อเข้าสู่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ต่อไปนะครับ